บางครั้งพระพุทธเจ้าท่านปลอบใจ คนอ่อนแอท่านก็ไปปลอบไปลูบหลัง ลูกเอ้ยลุกขึ้นเถิดวัฏสงสารยาวนานมากนักทางข้างหน้ายังไกลมากที่เราเดินมาไม่ได้เสี้ยวเธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิดจงกระทำความเพียร กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดูนั่น ใช้คำว่าเอ็นดูด้วยนะ ยังภิกขเวสัทธาราสาวกานังหิเตสินาอนุกัมปิเกนะอนุกัมปังอุปทายะกตังโบตังมยา ภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสลวยจะไพเราะงดงามมากเป็นคำชี้ชวนเป็นคำวิงวอน ภิกษุทั้งหลายลูกเอ๋ยกิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู หวังประโยชน์หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลาย ที่ศาสดาทั้งหลายได้กระทำกับลูกศิษย์ลูกหา แม้เราเองก็ทำเช่นเดียวด้วยความเอ็นดูด้วยความปราณีเราก็ทำไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลาย เอตานิภิกขเวอรัญญานิสุญญคารานิชายถะ มาปมาทัฏฐะมาปัจฉาวิปติสาลโนอนุวัฏฐะ ภิกษุทั้งหลายนู่นโคนไม้นู่นป่าไม้นู่นเรือนว่างเธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเถิด เธอจักมิได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังอายังโวอัมหากังอนุสาสนี นี้แลเป็นพระวาจาเป็นถ้อยคำพร่ำสอนวิงวอนชักชวนของเราที่มีต่อเธอทั้งหลาย ถ้าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเราภาษาไทยลองไพเราะไพเราะเป็นคำชักชวนเป็นคำวิงวอนปลอบประเล้าประโลมใจยามอ่อนแอยามพ่ายแพ้ บางครั้งท่านก็ปลุก ปลุกใจ ปลุกให้กล้ายอมเป็นยอมตาย ทำยังไงท่านก็เล่าเรื่องของท่านนั่งอยู่พญามารมาชี้หน้าไล่นี้ เห็นไหมพระพุทธรูปของเรา ปางหนึ่งเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมารมารวิชัยมือหนึ่งวางไว้ในตัก มือหนึ่งวางไว้ในหัวเข่า เราจะเห็น ในกรุงเทพองค์ใหญ่ๆที่วัด ไตรมิตรที่ทำด้วยทองคำนะ หกหกตันหกพันกว่ากิโลเปลมือก็วางไว้อย่างนี้ นั่นเรียกว่าปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยปางชนะมาร เมื่อพระพุทธเจ้าได้ หญ้ามามาปูหญ้ากุสะแปดกำปู แล้วก็ตั้งใจว่า ประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราเนี่ย จักเหลืออยู่เลือดและเนื้อสรีระเหือดแห้งไปถ้าหากเรายังไม่บรรลุธรรมอันความภาคเพียรพยายามของบุรุษพึงเข้าถึงได้ เราจะไม่ยอมเลิกไม่ยอมละให้มันตายอยู่ตรงนี้สั่งคาเมเมมตังเสยโยยะยังเจชีเวปรชิโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้ กับกิเลสตัณหาดีกว่าเป็นอยู่อย่างพ่ายแพ้ เรียกว่า ไม่ดีให้มันตายไปเลยถ้าไม่ตายให้มันดี เมื่อพญามารมาไล่หนีหนีนะท่านมานั่งทำไมที่นี่ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของของเราเกิดมาจากบารมีของเรา พญามารขี่ช้างคาลิเมขระบริวารขุนทัพเป็นแสนแสนล้านล้านเนรมิตแขนเป็นพันๆอาวุธครบมือ เอามือตบลงไปในแผ่นดิน แผ่นดินหวาดหวั่นไหวเขาเสนนุราชสั่นสะเทือนด้วยแรงอำนาจแห่งมาร พวกเทวดาหนีไปอยู่ขอบจักรวาลหมดกลัว แต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั้นท่านก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราน่าจะหนีไม่ใช่ของเราซะแล้วตั้งใจจะลุก นึกถึงการอธิษฐานการตั้งใจที่จะมาตั้งแต่บ้านนั่นแหละ พอพอตั้งใจจะลุกขึ้น กำลังจะโย่ลุกอย่างเงี้ย นึกขึ้นมาได้มือตบหัวเขาเลยสั่งคาเมเมมาตังเซยโยยะยังเจชีเวปรชิโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้เนี่ยจะลุกไปไหนดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พ่ายแพ้ ชัยชนะก็เกิดขึ้น พญามารก็เลยพ่ายแพ้พวกเทวดาทั้งหลายก็ชโยโห่ร้องที่เราได้ยินชโยปีพุทธสาสิลิมาโตอายังมลาชาจัมปาปิมาโตปลาชโยอุงโคเสยุงโพที่มันเดปะโมทิตาชัยญาตทานามคณาหสวด ชโยปิอายัง ที่ว่าบัดนี้ตถาเทวคณามพรหมคณาม อินทคณามนางคคณามสุปันนคณาม ในขณะนั้นยามนั้นหมู่คณะของเทพเทวดาอินทร์พระอินทร์เทวดาพระพรหมหมู่นาคหมู่ครุฑ ทั้งหลายก็ชื่นชมยินดีปะโมทิตวาเกิดความชื่นชมยินดีแซ่ซ้องสาธุการในชัยชนะ
ท่านจึงบอกว่าเมื่อทำอานาปานสติมากๆสติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรมจะบริบูรณ์มันเกี่ยวกับกายถ้าจัดลมหายใจให้เสมอให้ละเอียด กายก็ระงับ ไม่เจ็บปวดรวดร้าวถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาลมหายใจผิดปกติเวลาใดโกรธขึ้นมา ถ้าอยากให้มันหายโกรธไวๆก็คืนมาดูลมหายใจ ถ้ามันผิดปกติทางจิตมันขุ่นเคืองผู้ใด รีบคืนมาดูลมหายใจมันจะผิดปกติให้เห็น มันจะสั้นมันจะยาวมันจะกระเสา มันจะขัดจะแย้ง มาจัดการกับลมให้มันดีๆหายใจใหม่ให้มันละเอียด ให้มันค่อยไหลออกไปมันค่อยไหลเข้ามาความโกรธก็หายไป เวลาใดจะทะเลาะกันที่บ้านนะนะ ผัวกับเมียกำลังจะทะเลาะกันหน้าดำตาแดงขึ้นนะ ลองหายใจใหม่ๆให้มันราบเรียบเฉยๆคืนมาหาลมหายใจนี่ ตั้งใจให้ละเอียด จอสติลงในลมหายใจเหมือนแย่รูเข็ม เข็มมันมีรูเดียวเอาเอาได้แย่ หล่อหลอมสติลงมาตรงนี้ มันหายไป มันหายไปมันตั้งใจได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สังเกตดูลูกเราหลานเรา เวลาเด็กมันโกรธผู้ใหญ่ก่อนที่มันจะร้องไห้มันทำอย่างไร มันจะหายใจแรงๆหายใจสั้นๆมันจะ ซะก่อนแล้วมันก็ร้องไห้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าอารมณ์มันถูกบีบคั้นด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ได้ยินข่าวลูกตายเสีย ได้ยินข่าวว่าผัวมีเมียน้อย ได้ยินข่าวว่าเมียมีชู้ ลมหายใจเป็นอย่างไร ผิดปกติขึ้นมาทันที ใครได้ยินข่าวไม่ดีกลับมาสู่ลมหายใจ ไม่นานปกติ ผิดปกติก็กลับมาอีก หัดทำบ่อยๆลองดูก็ได้พรุ่งนี้หากินของเผ็ดๆเวทนานะเผ็ดนั่นก็เป็นทุกขเวทนา เอาอะไรเผ็ดๆมากินดูสักคำแล้วก็ กลับคืนมาดูลมหายใจให้มันละเอียด ไม่ให้มันเร่าร้อนเหมือนเผ็ด เผ็ดก็จะหายไปโดยไม่รู้สึกตัวหายไปเร็วๆนั่นแหละ เวลาใดถูกแมงป่อง สัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ต้องไปสนใจกับพิษอันนี้กลับคืนมาปรับลมใหม่หายใจให้สบายเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น พิษเหล่านั้นก็จางหายอวิสาขตมนสตา พิษก็จะไม่สามารถเข้าไปเสียบแทงในจิตในใจมันละเอียดอยู่นะมันเป็นเทคนิคพวกพี่น้องชาวฮินดู ชาวฮินดูในประเทศอินเดียโบราณ เขาฝึกแม้จะกินยาพิษแข่งกันเขาก็ฝึกแข่ง เขาฝึกปราณายามะ แต่เขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อเกิดสติปัญญาทำลายอาสวะกิเลสเขาฝึกลมหายใจนี่ให้มีกำลัง หยุดหายใจนานๆเอาไปฝังดินแข่งกันเขาก็เอา เริ่มต้นตั้งแต่สัญญมะธรรมเมนะ เริ่มต้นตั้งแต่สำรวมใจจากอารมณ์ทั้งห้าเริ่ม ต่อมาสู่การข่มใจ จากข่มใจแล้วเขาก็มาฝึก อาสนะ คือฝึกท่านั่งนั่งขัดสมาธิหัด Diamond Posture เอาเอาเอาขามาขัดกัน เขาหัดอันนี้เป็นนักเลงสมาธิในอินเดียพวกฮินดูโบราณ เขาเอาขาของเขาเนี่ยมาขัดกัน เขาจะเอาขาเขาขัดกัน พวกเราไม่ได้ฝึกนี่จะไม่รู้เขาฝึกมีขาหักขาหักอย่างอาตมานี่ก็ฝึกได้นะครับฝึกเอามาหัดทับเข้าอย่างเงี้ยตัวนี้เมื่อเวลามันเป็นสมาธินี่ มันไม่ล้ม หลับแล้วมันก็ไม่ล้มไปไหนก็ไม่ล้มเขาฝึกอย่างนี้เขาเรียกฝึกอาสนะฝึกท่านั่ง จากนั้นเขาก็มาฝึกลมปราณปราณายามะหายใจเข้ายาวๆลึกๆหยุดเอาไว้ดันเข้าไปทั่วร่างกาย ไม่พอดันเข้าไป หลังจากนั้นก็หยุด ให้ที่มันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยงอะไรกันตาม ช่องว่างของร่างกายหัดหยุดอยู่นานๆปล่อยออกมาหาดไปอย่างนั้นจนนานๆค่อยหายใจทีหนึ่ง
ฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยจึงมาฝึกจิตเนี่ยมาประพฤติมาปฏิบัติมาฝึกจิตให้มันเข้มแข็ง ใครจะช่วยเรา เทวดาที่ไหนจะช่วยเรา เพราะเทวดาบางตนก็ยังอิจฉาเรา แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่สามารถช่วยให้เราขึ้นสวรรค์หรือบรรลุธรรมได้ถ้าเราไม่ปฏิบัติ อัตตสรณาอัตตทีปาเราจึงต้องมีตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นสรณะ ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ ทำให้เราแบบลืมนะลืมว่าเราเนี่ยมันสามารถฝึกฝนตนเองแบบ ให้มีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าให้มีความสำเร็จเจริญได้โดยไม่ต้องไปอ้อนวอนใคร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราอ้อนวอนนะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราอธิษฐาน การอธิษฐานกับการอ้อนวอนเนี่ยมันมันอยู่ใกล้กันนะถ้าอธิษฐานนี่ก็อธิฐานะ การกระทำอะไรที่มันยิ่งไม่ใช่มาอ้อนวอนมาบนบานมาขอเอาคนที่เขาร่ำเขารวยเขาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีเนี่ยเขาทำยังไงเขาขยันเขามี